สวัสดีครับผม
Goes direct to the front line.
พ้อกันกับช่องพอปชอนครับ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับ กดติดตามกดไลค์นะครับวันนี้สิมาเว้าวิธีว่าเฮ็ด YouTube
Played out to the right.
แบบใด ให้ชั่วโมงถึง สี่พัน ไวๆนะครับ อันดับแรกก็ถ่ายคลิปก่อนเจ้าของแล้วก็อัปลง วิธีอัพก็แบบธรรมดาเฮานี่แหละครับ อัดคลิปลงธรรมดา แต่ว่าลงดู๋ๆลงซุมื้อครับ เดือนหนึ่งก็สิได้สาม
That's a wasted chance.
สามสิบคลิปแม่นบ่
Now can he finish?
ปีหนึ่งถ้าลงมื้อละคลิปก็สามร้อยหกสิบห้าคลิปปีหนึ่ง
This could still go either way.
ก็ให้คนเบิ่งเฉลี่ยก็
But there's still time for some ebb.
คลิปละ ห้าหกเจ็ดชั่วโมงนะครับ ประมาณปีหนึ่งก็สิเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว
That won't get through.
เราก็จั่งใดล่ะ ชั่วโมงเราก็สิครบเด้บัดทีนี้ครบสี่พันแล้ว
China showing a good level of
บัดทีนี้ยอดคนติดตามมาแบบใดครับ
all their resources now.
มันสิมีคลิปห่าลางคลิปนี่มันสิมีคลิปปัง แต่ละช่องอะมันสิมีคลิปปังคลิปสองคลิปจั่งซี้นะครับ
Out to safety.
แล้วยอด sub นี่เราก็ต้องบอกเขาว่าเขามารับชมช่องเจ้าของแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเด้อก็จั่งซี้ครับ
Merit full marks for their
ก็คือว่าเราบอก
application.
เราบอกคนที่เบิ่งคลิปช่องเรานะครับว่า
An awful lot, obviously.
เวลารับชมเสร็จแล้ว หรือเราสิเฮ็ด title ก็ได้ title green screen อิหยังก็ได้ครับ ที่เป็นรูปกดติดตามนะ ให้เขาเข้าใจง่ายๆว่าให้มากดติดตามช่องเราครับง่ายๆ มันสิมีคลิปปังสมมุติว่าคนเบิ่งคลิปสองแสนจั่งซี้ อย่างน้อยน้อยมันก็ต้องมีพันสองพันคนติดตามแล้วครับ
Concentration levels
เราก็สิ
and so is the
ผ่านการสร้างรายได้ก็คือคนติดตามพันหนึ่งแม่นบ่ แล้วก็คนเบิ่งสี่พัน สี่พันชั่วโมงขึ้นไปครับ ผมก็เฮ็ดจั่งซี้แหละครับ ผมก็ลงซุมื้อลงซุมื้อ
Move up a gear here.
ปีครึ่งครับกว่าสิได้พินมา ปีครึ่งสั่วสิได้พินมาครับ ก็อดทนเอาเด้อครับ แต่ว่าคันได้ได้เงินดอก มาเว้าให้ฟังซื่อๆว่ามันผ่านกฎผ่านแบบใดโฆษณาเข้านะครับ
One way, but
ตอนนี้ได้ร้อยเหรียญแล้วรอรอทาง YouTube เพิ่นโอนเงินมาให้ครับ
hoists it.
เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดติดตามบอกเพิ่นมาครับ แล้วเราก็ลงคลิปไปเรื่อยคลิปที่เราที่ช่องเราเฮ็ดอะมันคลิปอิหยังเฮ็ดอาหารบ่สอนแต่งรถติเล่นเกมบ่หรืออิหยังเพลงแนวเพลงหรืออิหยังครับ ก็บอกเพิ่นมาว่าเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องผมนะครับบอกอีสานก็ได้ครับบอกเอาที่เจ้าของถนัดนะครับผม
Just wonderful.
คลิปนี้ก็มาบอกให้ฟังซื่อครับ ว่าต้องอดทนหน่อยนึงแล้วก็ลงคลิปซุมื้อเบิ่งวิธีตัดคลิปเบิ่งใส่เพลงเบิ่งอิหยังก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็สิมีคนติดตามเอง ตอนนี้ เจ็ดพันสองร้อย Subscribe แล้วนะครับ ยอดก็คนก็ ครบ สี่พันชั่วโมงแล้ว
China have
เผื่อสร้างรายได้เรียบร้อยนะครับ
We're going to have
ได้หนึ่งร้อยเหรียญแล้ว รอแค่
Yeah, he's run himself into the
เขาโอนเงินเข้าบัญชีอย่างเดียวครับ
It's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest.
อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องพอปชอน ครับสวัสดี ครับ